ชีวิตคนจะไปหนใด การเกิดและตาย ชีวิตของคนคนหนึ่งแท้จริงนั้นก็อยู่แค่ชั่วลมหายใจเข้าและออกเท่านั้น หากหมดลมหายใจ ชีวิตก็ จบสิ้นแล้ว ดังนั้นคนเราควรที่จะเข้าใจว่าชีวิตนั้นเป็นอนิจจัง คนเราเกิดมาจากไหน ตายแล้วจะไปที่ใด ยามมีชีวิตอยู่ควรทำสิ่งใด ข้อคิดเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต หากคิดหาคำตอบที่ถูกต้องไม่ได้ แล้วทั้งชีวิตนี้ของคนเราจะดำเนินไปอย่างไร ชีวิตที่ถูกผูกมัดด้วยความอยากทั้งห้า ทรัพย์สินเงินทองรูปหรือ กามกิเลส ชื่อเสียงกินนอน พระธรรมอาจารย์กล่าวว่า แสวงหาแต่ทรัพย์สินเงินทอง รูปหรือกามกิเลส ชื่อเสียงกินนอน คือห้าพิษร้ายที่ทำให้สูญเสียโพธิจิตไป จิตใจของคนเราเดิมทีใฝ่ความวิสุทธิสงบอยู่แล้ว แต่ถูกปัจจัยต่างๆชักจูงไป จึงแสวงหาอยู่กับสิ่งภายนอก ปล่อยใจไปกับตามอารมณ์ความอยากเลื่อยไป จนเกิดกิเลส หรือเครื่องทำให้ใจของเรามีความเศร้าหมอง และสร้างบาปกรรมมากมาย พระธรรมอาจารย์กล่าวว่า รู้ที่จะหยุดไขว่คว้า แล้วรู้จักพอ มีชีวิตที่สมถะเรียบง่าย นี่เป็นสภาวะที่ลึกล้ำอย่างยิ่งของชีวิต ทรัพย์สินเงินทอง มีคำกล่าวว่า แม้จะร่ำรวยมั่งคั่ง แต่ก็กินได้แค่อาหารสามมื้อ มีห้องหับมากมายเป็นพัน แต่ก็ใช้พื้นที่นอนแค่ ไม่เท่าไร ในคัมภีร์จวงจื่อ บท เซียวเหยาโหยบันทึกไว้ว่า สกุณาทำรังในป่าลึก อาศัยอยู่บนยอดไม้เพียงแค่กิ่งเดียว หนูนากินน้ำที่คลองได้ มากสุดก็แค่อิ่มท้อง จริงๆแล้วสิ่งที่คนเราต้องการนั้นมีไม่มาก ทำไมจึงต้องปล่อยใจตนไปตามทะเลแห่งความอยากเล่า มีคำพังเพยกล่าวว่า คนตายเพราะเห็นแก่เงิน นกตายเพราะเห็นแก่กิน ความร่ำรวยมั่งคั่งนั้น ไม่ใช่ร่ำรวยเงินทองเพียงอย่างเดียว ยังต้องมีครอบครัวที่ผาสุก สุขภาพแข็งแรง มีเวลาพักผ่อน จิตใจเบิกบาน แต่ถ้าสุดท้ายสิ่งที่กล่าวมาไม่มีอยู่เลย เหลือเพียงแค่เงินอย่างเดียว นั้นไม่ใช่เป็นคนที่น่าสงสารหรอกหรือ แม้กัลยาชนจะต้องการเงิน แต่ก็ต้องได้มาอย่างถูกต้องชอบธรรม หากไปเสาะแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง โดยไม่สนใจอะไรสักอย่าง ต่อให้แลกด้วยชีวิตก็ยอม เช่นนี้ คุ้มค่าไหม ในโลกนี้ยังมีสิ่งใดที่มีคุณค่ามากกว่าชีวิตอีกหรือ พวกเราควรจะใช้ทรัพย์ให้เกิดประโยชน์ สร้างความผาสุกให้แก่เวไนย เช่น พิมพ์หนังสือธรรมะ ช่วยเหลืองานธรรม ช่วยเหลือการบุกเบิกงานธรรม สงเคราะห์คนที่ตกทุกข์ได้ยาก สร้างสะพาน ทำถนน เป็นต้น ใช้ทรัพย์สินเงินทองให้เกิดคุณค่า เช่นนี้จึงจะเป็นผู้ที่มีปัญญา รูปหรือกามกิเลส คนเรามีชีวิตอยู่ในโลกไม่อาจหลีกห่างจากวัตถุสิ่งของซึ่งมีรูปลักษณ์ แต่ถ้าแสวงหามากจนเกินไป จะทำให้มโนธรรมสำนึกถูกบดบัง ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบันทึกไว้ว่า สีสันหลากหลายทำให้ตาลาย เสียง ดนตรี อึกทึกคึกโครมทำให้โสตประสาทด้านชา รสชาติจัดจ้านหลากหลาย ทำให้ไม่อาจแยกแยะรสได้ ขี่ม้าล่าสัตว์ทำให้จิตใจบ้าคลั่ง คนเราสามารถแยกแยะสีต่างๆได้ก็เพราะอาศัยการมองเห็น หากการมองเห็นลุ่มหลงอยู่กับรูปลักษณ์ต่างๆ ในใจก็จะขาดการแยกแยะที่ถูกต้อง ไม่ใช่แค่สิ่งต่างๆที่แยกไม่ออก แม้แต่ผิดชอบชั่วดี สัมมามิจฉาก็แยกแยะไม่ชัดเจน กวนเซิ่งตี้จุนกล่าวว่า อารมณ์และความอยากเป็นจุดเริ่มต้นของเคราะห์ภัยทั้งปวง โลภโกรธหลงเป็นรากเหง้าแห่งการเวียนว่าย ดังนั้น ในด้านความรัก ความผูกพัน และกิเลสตัณหา จึงต้องสำรวมระมัดระวัง ชื่อเสียง ทุกคนเกิดมาย่อมมีชื่อเรียกขาน การคบค้าสมาคมก็ต้องมีชื่อเรียกขาน ชื่อเป็นตัวแทนของคนคนหนึ่ง มีมวลมนุษยชาติ มีสังคมก็ย่อมมีชื่อเรียกขาน นอกเสียจากปีกวิเวกไม่คบกับใครเลย คนส่วนใหญ่ชอบให้ตนเองมีชื่อเสียง แต่กลับไม่ให้ความสำคัญในด้านคุณธรรม จึงทำให้ต้องเดือดร้อนเพราะชื่อเสียง มีภาษิตจีนกล่าวว่า คนกลัวมีชื่อเสียง หมูกลัวอ้วน จงทำความดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยแก่ตน เมื่อมีชื่อเสียงก็จะถูกชื่อเสียงผูกมัด ในตำราใช่เกินถังบันทึกไว้ว่าชีวิตดุจดั่งฟองอากาศ จะแก่งแย่งชื่อเสียงผลประโยชน์ไปใหญ่ ศิษย์พี่เวียนจังกล่าวว่าชีวิตคนในโลกไม่กี่สิบปี มีสักกี่คนที่หลงเหลือชื่อเสียงไว้ในโลกา เวียนว่ายตายเกิด 60,000 ปี มีสักกี่คนที่กระจ่างชัดวัฏจักรสงสาร ดังนั้นอยากจะมีชื่อเสียงก็ต้องเป็นชื่อเสียงที่นิรันดร์ มิใช่แสวงหาชื่อเสียงที่มีอยู่เพียงชั่วคราว กิน คนเรามีชีวิตอยู่ในโลกไม่ใช่มีแต่เรื่องกินให้อิ่มท้องเท่านั้น ยังมีเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกและการบ่มเพาะคุณธรรม แต่คนส่วนใหญ่กลับเน้นแต่การกินทุกวันใช้ชีวิตอย่างไร้แก่นสาร คนทั่วไปชอบอาหารเลิศรส กินอาหารเนื้อสัตว์ต่างๆ แต่กลับไม่รู้ว่าที่กินไปนั้นเป็นเนื้อของเวไนย ด้วยเหตุนี้จึงปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมลงไป พระพุทธองค์ตรัสว่า โยมการบริโภคเนื้อสัตว์นั้น เป็นการทำลายเมล็ดพันธุ์แห่งมหากรุณา ดังนั้นอยากให้กายและใจแข็งแรง ไม่สร้างบาปเวรกรรม ดีที่สุดคือการถือศีลกินเจ นอน พระธรรมอาจารย์กล่าวว่า หากคนเราชอบเอาแต่นอนทั้งวัน ปัญญาก็จะถูกบดบัง สมองไม่ปลอดโปร่ง ไม่อาจสดับฟังสัมมาธรรมได้ คนเราเวียนว่ายอยู่ในโลกาหลายหมื่นปีแล้ว ท่านขงเบ้งกล่าวว่า ความฝันแห่งการเกิดตาย ใครเล่าจะตื่นก่อน การเกิดตายเป็นความฝันฉากใหญ่ หากยังไม่รู้ตื่น และเมื่อไรจึงจะพ้นจากการเวียนว่ายได้ ชีวิตคนจะไปหนใด ทุกคนมีชีวิตก็ต้องมีตาย ชีวิตจะมีคุณค่ามากหรือน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าจิตตนตื่นแจ้งได้หรือไม่ และการดำเนิน ด้านศีลธรรมจรรยามีมากน้อยเพียงใด ประเภทของชีวิตคนแบ่งได้เป็น5ประเภทโดยประมาณ คนบาปในตอนที่มีชีวิตอยู่ แปดเปื้อนไปด้วยอกุศลกรรมบท 10 คือโลภโกรธหลง เข็นฆ่า ลักขโมย ประพฤติผิดในกาม พูดปด พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด และพูดเพ้อเจ้อ เพื่อสนองตัณหาความอยากของตนเอง ทำเรื่องที่ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม ให้เรื่องร้าย ผู้มีความซื่อสัตย์ภักดี สร้างความผิดบาปมากมาย คนปกติใช้ชีวิตแบบธรรมดา ทุกวันยุ่งวุ่นวาย เพื่อเลี้ยงชีพ ชีวิตไม่มีเป้าหมายหรือความมุ่งมั่นที่ยิ่งใหญ่ยาวไกล ชีวิตไร้ค่าเฉกเช่นเดียวกับต้นไม้ใบหญ้า มีชีวิตอยู่ในโลก ก็ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้แก่ปวงชนมากเท่าไหร่นัก เมื่อตายจากไปแล้ว ชาวโลกก็ไม่รู้สึกว่าสูญเสียอะไรไป คนบุญ ทำความดี สะสมคุณธรรม ช่วยเหลือผู้คน เช่น สร้างสะพาน ทำถนน สงเคราะห์ผู้ตกทุกข์ได้ยาก เป็นต้น สร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติ สังคมและชาวประชา เมธีชน คือผู้ที่มีคุณธรรมบารมี เป็นผู้ที่สามารถดำเนินในคุณธรรมต่างๆ เช่น กตัญญู พี่น้องปองดอง จงรักภักดี มีสัจจะ จริยธรรม มโนธรรม สุจริตธรรม และละอายต่อบาป เป็นต้น อริยชน ผู้ที่มีคุณธรรมบารมีสมบูรณ์ ทุกคำพูดและการกระทำสามารถเป็นบรรทัดฐานให้แก่ผู้คนทั่วล่าได้ บุคคล5ประเภทข้างต้นดังนี้ ล้วนเป็นผลมาจากการเลือกทางเดินชีวิตที่ต่างกันของแต่ละคน นับแต่อดีตมา มีเพียงอริยชนและเมธีชน จึงจะสามารถหลงเหลือชื่อเสียงไว้ยาวนาน จิตญาณล่วงพ้นจากไตรภูมิ กามภูมิ รูปภูมิ อรูปภูมิ ไม่ถูกควบคุมอยู่ในธาตุทั้งห้า ส่วนบุคคลประเภทอื่นที่เหลือนั้นล้วนตกสู่การเวียนว่ายตายเกิดในภูมิวิถีหก ไม่อาจล่วงพ้นจากทะเลทุกข์ได้ พวกเราอยากเป็นบุคคลประเภทไหน ก็อยู่ที่ตนเป็นผู้ตัดสินใจเอง สรุป คนเราจะต้องตื่นแจ้งต่อชีวิตแห่งการเกิดตาย อันเป็นอนิจจัง สิ่งต่างๆที่อยู่เบื้องหน้า เช่นหมอกควัน เหมือนดังเพลงหาวเหลี่ยวเกอที่ว่าชาวโลกต่างก็รู้ว่าเป็นเทพเซียนนั้นดี เพียงแต่เงินทองนั้นยังลืมไม่ลง หามาทั้งวันเจ็บใจนักที่ได้มากไม่พอ พอเก็บรวบรวมได้มากพอก็หลับไม่ตื่นเสียแล้ว ชาวโลกต่างก็รู้ว่าเป็นเทพเซียนนั้นดี เพียงแต่เกียรติยศชื่อเสียงนั้นยังลืมไม่ลง ขุนทัพอุปราชในอดีตจวนบัดนี้อยู่หนใด สุสานล้างหญ้ารกกับฝังเสียแล้ว ชาวโลกต่างก็รู้ว่าเป็นเทพเซียนนั้นดี เพียงแต่ภรรยาแสนสวยนั้นยังลืมไม่ลง ยามสามีอยู่เฝ้าพร่ำเพ้อทุกวันคืน พอสามีตายนางก็จากไปเป็นอื่นแล้ว ชาวโลกต่างก็รู้ว่าเป็นเทพเซียนนั้นดี เพียงแต่ลูกหลานนั้นยังลืมไม่ลง พ่อแม่รักลูกหัวปักหัวปั๊ม อดีตมามีมากมาย ลูกหลานกตัญญูมีสักกี่คนกัน พุทธคัมภีร์บันทึกไว้ว่า เวไนยล้วนมีพุทธจิต จะเห็นได้ว่าคนเราเดิมทีก็คือพุทธะ แต่เป็นเพราะเมื่อมาเกิดกายบนโลกมนุษย์แล้ว จิตตนลุ่มหลงไป จึงกลายเป็นปุถุชนคนธรรมดา ยิ่งไปกว่านั้น กลายเป็นคนบาปที่ทำความชั่วร้ายมากมาย ด้วยเหตุนี้พวกเราจะต้องตื่นแจ้งในชีวิต ทำความดีละความชั่ว สร้างกุศลบ่มเพาะคุณธรรม สำเร็จเป็นอริยชนและเมธีชน นี่จึงจะเป็นเป้าหมายของชีวิตที่พึงภาคเพียรพยายาม ครับ บทข้อความก็จบเสร็จสิ้นแล้ว ถ้าผมอ่านออกเสียงไม่ถูกต้องประการใดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยผม ก็ต้องออกตัวไปก่อนว่าภาษาจีนไม่ค่อยแข็งแรงนะผม แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ เจ็บคอนิดหน่อยนะครับผม ก็หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใด กราบขอบารมีพระโพธิสัตว์มัจฉุศรี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ